เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อสินค้าในเว็บไซต์ ecommerce กันนะครับ เราก็จะมาดูสินค้าที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ผมก็กดเข้าไปที่เก้าอี้นะครับ จากนั้นผมก็จะเลือกสีของเก้าอี้ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เพิ่มสินค้าลงไปในตะกร้านะครับ ตอนนี้เพิ่มสินค้าเข้าไปในตะกร้าสำเร็จแล้ว ผมก็เข้าไปดูที่ตะกร้าสินค้านะที่อยู่มุมขวาบน จากนั้นก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้ก็คือสินค้าที่อยู่ในตะกร้าทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นว่าราคารวมทั้งสิ้นมีเท่าไหร่ แล้วก็มีโปรโมชั่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามีส่วนลดเราก็สามารถเลือกส่วนลดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะไปชำระเงินก่อนเพื่อให้ดูว่า flow ของการชำระเงินเป็นยังไงนะครับ ก็กดไปสั่งซื้อสินค้า จากนั้นก็เราก็จะเห็นนะครับว่าเราสามารถที่จะเลือกที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าได้ ซึ่งที่อยู่ตรงนี้ที่ขึ้นบนหน้าจอเนี่ยนะครับ เป็นที่อยู่ default ที่เราเคยตั้งเอาไว้นะครับ เราสามารถเพิ่มที่อยู่ใหม่ได้ที่ปุ่มด้านล่างนะครับ ก็ตรงเลือกสร้างที่อยู่ใหม่กดนะครับ ก็สามารถเพิ่มที่อยู่ แล้วก็สามารถกรอกที่อยู่ใหม่ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้ที่อยู่เดิมไปก่อนละกันนะครับ ผมก็กดยกเลิกก็ใช้ที่อยู่เดิมไป สำหรับที่อยู่เดิมเราสามารถเลือกที่จะรับใบกำกับภาษีได้นะครับ แล้วก็ เลือกชื่อแล้วก็ใส่เป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ แล้วก็เลือกที่อยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะยังไม่กรอกตัวเลขผู้ประจำเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ผมก็เลยจะติ๊กตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะยืนยันออเดอร์ ก็จะเข้าสู่การชำระเงินนะครับ ซึ่งการชำระเงินก็มีช่องทางให้เราเลือกหลายช่องทางมากนะครับ ก็คือก็แล้วแต่นะครับว่าเราได้เลือกช่องทางไหนที่จะมา integrate เข้ากับระบบเรานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพร้อมเพย์นะครับ หรือไม่ก็จะเป็น credit card นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะทดสอบ credit card ให้ให้ดูก่อนนะครับ เราสามารถเพิ่ม credit card ได้ก็จะเป็นฟอร์มเพื่อกรอกเลขบัตรเครดิต แล้วก็ชื่อผู้ถือบัตร บัตรหมดอายุ แล้วก็เลขหลังบัตรสามหลักนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบันทึก กดบันทึกสำหรับการซื้อในครั้งถัดไปได้ การกดบันทึกเนี่ยนั่นหมายความว่าเมื่อคุณมาซื้อสินค้าครั้งถัดไป คุณไม่ต้องมากรอกเลขบัตรเครดิตอีกครั้งก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณต้องการจะใช้บัตรเครดิตนี้แค่ครั้งเดียวในการซื้อครั้งนี้เท่านั้น ก็ไม่ต้องกดบันทึกนะครับ หรือว่าคุณจะบันทึกเป็นบัตรหลักก็ได้ บัตรหลักหมายความว่าทุกครั้งที่คุณกลับเข้ามาที่ ecommerce คุณก็ไม่ต้องมาเลือกเลือกบัตรเครดิตใบนี้อีกแล้ว ในกรณีที่คุณมีบัตรเครดิตหลายใบนะครับ บัตรใบนี้ก็จะถูกเลือกเป็นบัตรหลักในการชำระเงินแต่แต่ละครั้ง เพื่อประหยัดเวลาในการเลือกบัตรเครดิตนะครับ ตรงนี้ผมจะขอ cancel ไปก่อน แล้วก็จะไปเลือกบัตรที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันด้วยเลขหลังบัตร ซึ่งนี้เป็น demo นะครับ ผมก็จะกดกรอกเลขหลังบัตรไป นะครับ ก็กดยืนยันนะครับ จากนั้นก็ flow ก็จะนำทุกคนไปสู่การชำระเงินนะครับ แล้วแต่ว่าเราใช้ provider ของที่ไหนนะครับ จากตัวอย่างนี้จะใช้เป็นของ ทู ซี ทู พี นะครับ ก็จะเข้า flow การชำระเงินปกตินะครับ อันนี้เป็น ทู ซี ทู พี ในการที่ใช้ในการ demo นะครับ ตัวเลข โอ ที พี เนี่ยผมก็จะกรอกเป็นเป็นเลข demo คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ซึ่งของจริงก็ยังเป็นก็จะเป็นเลข โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ผมก็กด proceed เพื่อไปต่อนะครับ ก็จะดีดกลับมาที่เว็บไซต์เรา แล้วก็ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนะครับ ตอนนี้ออเดอร์เราสำเร็จแล้ว เราสามารถกดปุ่มเพื่อดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้ พอกดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับ ซึ่งรายละเอียดการสั่งซื้อเนี่ยจริงๆแล้วมันจะอยู่ในเมนูของข้อมูลสมาชิกตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปนี้นะครับ เป็นรูปคนนะครับ พอเราเข้ามาในข้อมูลสมาชิก เราก็สามารถที่จะไปดูรายการสั่งซื้อได้จากเมนูรายการสั่งซื้อ ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลเดียวกันกับที่เราเห็นตอนที่เราชำระเงินเมื่อกี้นะครับ อยู่ในแท็บทั้งหมดนะครับ แท็บเนี่ยก็จะมีหลายแท็บตั้งแต่รอการชำระเงินนะครับ ก็คือแท็บที่ชำระเงินเสร็จแล้วกำลังจะจัดส่งก็จะอยู่ในแท็บที่จะจัดส่งนะครับ ส่วนที่ถูกส่งแล้วอยู่ในมือขนส่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นมาโชว์ในแท็บที่จะได้รับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเดตว่าขนส่งได้ส่งไปถึงไหนแล้วนะครับ แท็บต่อมาก็เป็นแท็บที่เราทำการได้รับสินค้าจัดส่งสำเร็จแล้ว ก็จะอยู่ในแท็บสำเร็จ แล้วก็สินค้าที่เรายกเลิกนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะพาไปดูก็คือแท็บของการรอชำระเงิน แท็บรอชำระเงินเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีออเดอร์ที่เราชำระเงินไม่สำเร็จชำระเงินที่ไม่สำเร็จอาจจะกำลังชำระแล้วแต่เรายังอาจจะติดธุระแล้วไม่ว่างในการชำระเงินครั้งนั้นนะครับเราก็สามารถกลับมาที่ตรงรอชำระเงินตรงนี้ได้ แล้วสามารถที่จะชำระเงินได้ออเดอร์นี้จะถูกเก็บไว้หนึ่งชั่วโมง นั่นก็คือเขาจะในระบบจัดการสต็อกเอาไว้ในสำหรับลูกค้านะครับหนึ่งชั่วโมงมีเวลาในการมาชำระเงินนะครับภายในหนึ่งชั่วโมงถ้าเราไม่ได้ชำระเนี่ยออเดอร์ก็จะถูกยกเลิกไป แล้วก็สินค้าที่ถูกกันสต็อกไว้ก็จะถูกคืนกลับไปโดยอัตโนมัตินะครับผมก็จะสามารถกดไปดูรายละเอียดได้ในการในออเดอร์ที่เรายังไม่ชำระนะครับก็สามารถที่จะกดชำระเงินได้ ก็จะเป็น flow เดียวกันเหมือนเดิมเลย ก็คือสามารถที่จะมาเลือกชำระด้วยช่องทางการชำระเงินปกติ เป็นการชำระเงินของออเดอร์ที่เรายังชำระไม่สำเร็จในอดีตนะครับผม